ออกสตาร์ทครับ race แรกครับอิเดมิสึฮอนด้าไทยแลนด์ Challenge ครับออกสตาร์ทมาแบบนี้ ดูตำแหน่ง pole ได้ holeshot ไหมเป็นหมายเลข 18 นะครับ มาแล้วครับ เสือเขียนเสือเขียนมาดีเลยทีเดียวเสือเขียน หมายเลข 18 ครับนี่ครับโดนเพื่อนดูด slip มาครับโดยหมายเลข 12 ครับผม น้องเฟอร์ปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรครับเฟอร์ตามมาตรงนี้ด้านหลังมีหมายเลข 3 อย่างน้อง Shin Joe เสือเขียน Shin Joe แล้วก็น้องเฟอร์ 3 คนครับ โค้ง3มายูเทิร์นมาตรงนี้ มาเป็นหมู่คณะเป็นขบวนผ้าป่าแบบนี้ครับนี่คือเหล่าบรรดาน้องๆจาก อิเดมิสึฮอนด้าไทยแลนด์ Talent ครับ Shin Joe หมายเลข 3 ส่วนหมายเลข 13 นี่เป็นนักแข่งจากอินโดนีเซียครับบินตังปรานาตะสุกมาตอนนี้ Shin Joe สู้ๆขับปลอดภัยนะครับ คุณลมหวนบอกว่าอย่างนี้ตัดมานี่คือหมายเลข 3 ครับนภัสจาตูมน้อง Shin Joe อยู่ในกลุ่มนี้ครับด้านหลังก็ขยับมาติดๆครับตามดูติดกันมาแบบนี้ รถเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันครับปัญจรุตจิตวิรุณชาติครับขึ้นมาอันดับ1ครับนภัสจาตูมอันดับ 2 Shin Joe หมายเลข 3 ครับน้องเฟิร์มหมายเลข 12 ทางตรงมาตรงนี้ดู racing line กันเข้าโค้งดีๆครับโค้ง3ยูเทิร์นน้องจะไปชิดขวาเป็กด้านในครับเฟอร์ปัญจรุตจิตวิรุณชาติครับขึ้นอันดับ 1 ตามมาด้วยนภัสจาตูมอันดับ2อ้าวขออภัยถูกต้อง Shin Joe อันดับ 2 ครับนภัสจาตูมตามมาแล้วก็เหงียนฮูตรีครับมาเป็นอันดับที่ 3 ดูตรงนี้ก่อนครับถึงโค้ง 12 ปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรเป็นผู้นำครับตามด้วยนภัสจาตูมดูติด slipstream มาฝั่งขวาครับ Shin Joe เบี่ยงขวาออกไปก่อนที่จะเข้าโค้งซ้าย high speed ยังเป็นด้านหลังเป็นนภัสจาตูมครับ แล้ว แซง Shin Joe ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ครับพยายามที่จะ กดดันหาช่องในแซงแบบนี้หลายต่อหลายรอบแล้วนะฮะ ขวามีทางฝั่งของ Shin Joe Shin Joe กดมาตรงนี้ทางตรงยาวๆ1 กิโลเมตรก่อนยูเทิร์นโค้ง3น้องเฟอร์อยู่ข้างหน้า Shin Joe อยู่ข้างหลังทำเพื่อแก้วน้ำนะโจนี่ แก้วน้ำคืออะไรอ่ะ คุณ อะไรครับคุณคชกร ตามแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็น Shin Joe แล้วหมายเลข3นภัสจาตูมนภัสจาตูมโค้ง3ตรงนี้มาดีครับแล้วก็ขึ้นมาแซงมาถึงอันดับ1ครับนภัสจาตูม Shin Joe ขึ้นมาถึงอันดับ1แล้วตอนนี้ด้านหลังนี่เป็นหมายเลข13ครับบินตังปราณตะสุขมาเนี่ยครับโค้ง3แกทำได้ดีครับ ตอนนี้ Shin Joe ขึ้นมาเป็นผู้นำบ้างครับนภัสจาตูม โอ้นี่รอบหนึ่งเขาขับกันแป๊บเดียวเองนะเวลาต่อรอบทั้งหมดนี่คือ1นาที51ครับ 151.663 ด้วยนภัสจาตูมหมายเลข3หมายเลข4เป็นกิติพงศ์สุนทรวิทย์ครับ1 2 3เป็นไทยล้วนฮะ ตามมาด้วยนภัสจาตูมอันดับ2อยู่เทิร์นโค้ง3ตรงนี้ ออกจากโค้ง3ดันเนินขึ้นมาน้องเฟอร์หันไปมองข้างหลังครับเจอ Shin Joe หันไปมองบ้างนภัสจาตูมอันดับ3มีเชียร์ Shin Joe ตามมาด้วย Shin Joe อันดับ2นภัสจาตูมมาด้วยนภัสจาตูม2คนนี้2นักแข่งไทยยังคงต้องบอกว่ายังอยู่มี airtime อยู่ในกลุ่มผู้นำตลอดครับนภัสจาตูมมาเป็นอันดับ2ด้านหลังนี่ครับลุ้นแล้วตอนนี้คุณอารักษ์พรประภาครับ last lap ครับ finish โชว์ป้าย last lap แล้ว sector ที่3แล้วครับตรงนี้4คันแหลมๆไม่เห็นแล้วมีหมายเลข6หมายอีก3โค้งครับรู้เรื่องครับคุณผู้ชมมาโค้ง10แล้วตอนนี้อันดับ1เป็นนภัสจาตูมครับ Shin Joe ออกจากโค้ง11มาแล้วครับมาลุ้นกันดู3อันดับบนโพเดียมจะเป็นใครอีเดมิสึฮอนด้าไทยแลนด์ทาเลนครับแล้วบินตังยัดในไปเลยครับบินตังยัดในไป บทสรุปเป็นแบบนี้ แล้วอุ้ย ดูเช็คหน้าเส้นหน่อยนึงครับ โอ้นภัสจาตูมหรือว่า เป็นหมายเลข3ครับแจ้งมา โอ้นภัสจาตูมครับจบอันดับที่1ครับตามมาด้วยอันดับ2ครับน้องเฟอร์ปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรครับแล้วมาจนได้ครับ เจ้าหนูจาก อินโดนีเซียนะครับผมบินตังปรันตะสุขมาครับ โอ้โหเห็นไหมแล้วครับบอกแล้วว่าเขาขับแบบ aggressive มากๆฮะ ค่อนข้างที่จะดุดัน แล้วก็จบเรียบร้อยครับนภัสจาตูมจบด้วยตำแหน่ง winner podium ครับปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรอันดับ2ครับ บินตังปรันตะสุขมาอันดับ3มีตลอดครับดู replay หน่อยนะครับ แล้วเบี่ยงมาตรงนี้แล้วแบบ อู้นี่นิดเดียวเท่านั้นฮะ 0.039
เข้าใจลองก่อนเอาดีใจแล้วปะ เนี่ยใส่อย่างงี้ใช่ไหม อย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างงี้แปะเลยนะ โอเคแปะอย่างงี้โอเคนะ
ได้เลย
นะไม่เสียชื่อ
เยี่ยมเฮ้ย
ไม่เสียชื่อ
เรานี่ก็แหม ลุ้นใจหายใจคว่ำสุดยอดเยี่ยม
ไม่ ดีนะ
โอ้โห แฟนคลับเพียบเลย แฟนคลับเพียบ
นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการพูดคุยหน่อยนึงครับ หลังจากจบ race การแข่งขันอิเดมิสึ Honda Thailand Talent ครับ คุยกับเจ้าของ winner podium หน่อยนึงนะครับสำหรับนภัสจาตู
สวัสดีคร
มชินัโจ
บ
เป็นไงครับวันนี้จบด้วย winner ในโค้งสุดท้ายเลย รอบสุดท้ายด้วย
ครับ
ใน race เป็นไงครับอารมณ์
ก็พยายามขี่ไม่กดดันครับไม่พยายามโผงผางครับ
แล้วก็มีทั้ง พยายามไม่โผงผางด้วยครับ
ครับ
มีนักแข่งจากต่างชาติที่เขามาใหม่นี่เขาดูขับแบบดุๆเลยนะ
ครับ
วัด
ก็สุดยอดเลยครับถือว่าแบบมาดีเลยครับ
เนาะมาเลยเนาะวันนี้จบอันดับที่1แล้วพรุ่งนี้วางแผนไว้ยังไงครับกับ race 2
ก็พยายามจะทำให้ดีกว่าเดิมครับดีเท่าเดิมก็ได้
ดีเท่าเดิมนะ
ครับ
โอเคอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็ขอบคุณ Honda ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนพ่อแม่ครับที่คอยสนับสนุนครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับนภัสจาตูมขอบคุณนะครับเดี๋ยวนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการมอบรางวัลสักครู่หนึ่งเจอกันที่ winner podium นะครับและเจ้าของ winner podium ครับหมายเลข3นภัสจาตูม ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารให้เกียรติมอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญดร.อารักษ์พรประภาประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดให้เกียรติมอบรางวัลกับทั้ง3อันดับบนโพเดียมครับและเสียงมาดังๆกับเจ้าของ winner podium น้องชินโจครับนภัสจาตูม และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับน้องๆนะครับขอเรียนเชิญคุณเฉลิมพลคลองสุขเลิศผู้จัดการทั่วไปส่วนงานกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับขอเรียนเชิญคุณชยากรทองดีผู้จัดการแผนกกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับขอเรียนเชิญมิสเตอร์ยูกิทาคาฮาชิฮอนด้า Racing Advisor จากประเทศญี่ปุ่นนะครับขอเรียนเชิญคุณโชติชนกชิดชอบผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมต่างประเทศสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับผม และขอเรียนเชิญสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับทุกๆท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันกับน้องๆนะครับผมสวัสดีครับเรียนเชิญเลยนะครับ ครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ นี่ครับทั้งผู้บริหารจากทาง Honda นะครับที่เรียกว่าความตั้งใจครับแล้วก็สปอนเซอร์ทั้งหมดเลยครับนี่ร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆครับผม โอเคครับผมขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องๆทั้ง3อันดับบนโพเดียมนะครับขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่ให้เกียรติมอบรางวัลรวมไปถึงร่วมถ่ายภาพกับเหล่าบรรดาน้องๆที่ได้รับรางวัลบนโพเดียมครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่ง race นะครับสำหรับอิเดมิสึ Honda Thailand Talent ครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะให้ทุกคนได้ชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมดีเจก๊อกน้ำสนามช้างก็ต้องขอลาทุกคนนะตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม